นี่คือรักแท้สองรักที่เกิดจากหัวใจ และนี่คือรักแท้ที่ไม่มีวันจะจาง
อ๋อพระองค์ ฉันอยากจะขอบใจพระองค์มากเลยที่ให้ที่หลับที่นอนพวกฉันตลอดเวลาที่พักอยู่ที่นี่ ตอนนี้ถึงเวลาที่ฉันจะต้องกลับแล้วนะ
ไม่เป็นไรครับหมอ
ขอบใจ ก่อนจะไปรับผาหลวงนะ แวะไปส่งยาที่ร้านผ้าก่อนได้ไหม
ได้จ้ะหมอ
ไป
อิงฟ้าเฝ้าถามหาอดีตมาตลอด มาถึงวันนี้ จบเรื่องได้สักที หลังจากที่เพชรแท้มั่นกับอิงฟ้านี่ ฉันคงสบายใจได้ เทพ ครับ กลับรถ ฉันเจอคนรู้จัก ครับ
รู้สึกว่าเราตกลงเช่าคืนกัน 10,000 ใช่ไหม
ฮะ
ไม่ใช่ไม่
เอาอย่างนี้ ผมลดให้เหลือ 9,500 กันแล้วกัน
เฮีย แต่เราไม่ได้ตกลงราคาเช่าคืนกันไว้แบบนี้นะ
อ้าวเหรอ
อืม
งั้นตกลงกันเดี๋ยวนี้เลย 9,500 จะเอาคืนหรือไม่เอาคืน
แต่วันที่ผมมาให้เช่าพระนะ คุณกติว่าไม่มีทับทิมทับทิมหายไปเม็ดหนึ่งคุณก็เลยให้แค่ 7,000 แล้วรวมกันมันก็แค่ 7,250 ทำไมตอนนี้คุณมาเรียกเราตั้ง 9,500 ล่ะครับ
ใช่
นี่คุณผมทำการค้านะ ไม่ใช่การกุศล
แล้วจะหาจากไหนตั้ง 2,500
เงินฉันก็มีไม่พอ เรากลับบ้านกันก่อนดีกว่านะ
ลุงไม่ได้นะพระองค์นี้มีความสำคัญต่อลุงมากยังไงต้องเอากลับไปนะเดี๋ยวเฮีย
อ้าว
มานี่
เฮ้ยปล่อยมือเฮ้ย
เอาไป 7,000 กว่า
ปล่อยเฮ้ยนี่
ทำไมจะมาเอาตั้ง 9,500 เนี่ยลุงไอ้เนี่ยมันขี้โกงไอ้เหี้ย
เฮ้ยจะขโมยของกันยังไงอะ โอ้ยบัง
ทำไมขี้โกงเฮีย
ไป
คำเหลาระวัง ไอ้ เฮียทำอย่างนี้ได้ไงอ่ะ โอ้ย ลุง
พระนั้นเป็นของผม ส่งคืนพระนั้นมาให้ผมด้วย
ดูพระนี่จะสำคัญกับแกมาก ดูแกหวงซะจริง
ผมไม่จำเป็นต้องตอบคุณชายนะ แต่ว่าพระนั้นเป็นของผม ช่วยคืนให้ผมด้วย
พระนี่ราคาเท่าไหร่ฉันจะเช่า
เฮ้ยไม่ได้พระเนี่ยลุงผาเรียงเขาเช่าคืนมาแล้วแล้วมันก็เป็นของลุงผาเรียงมาก่อนด้วยอยากได้ไฟไม่เถอะเอามา
คำแล้ว
เฮ้ยจะปล้นกันยังไงวะ
คนอย่างฉันต้องปล้นแกได้เหรอฮะ ฉันจะเช่าพระองค์นี้โดยให้ราคาเป็น2 เท่าของมัน แกจะขายฉันหรือแกจะขายให้มัน
ผมขายให้คุณครับ2 เท่าก็20,000ถ้วนครับ พระองค์นี้เป็นพระโบราณเก่าแก่คุณได้ไปไม่ได้แน่นอนครับ
คนอย่างฉันเนี่ยไม่เสียดายหรอกเงิน20,000เทพ
ครับ
จัดการเอาเงินให้มันตามที่มันเรียก
คุณชายไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้เลย ผมตั้งใจมาเช่าพระคืนเพราะผมกับลูกชายกำลังจะเดินทางกลับลำปาง และเราจะไม่มีวันได้พบกันอีก
แกกับลูกชายแกจะกลับลำปาง นับว่าเป็นข่าวดีนะเนี่ย
ถ้าอย่างนั้นเราคืนพระให้ผม เราจะได้ไม่ต้องจองเวรจองกรรมกันอีก
ฉันถือว่าเป็นการทำทานนะ แกจะได้มีเงินเช่าพระกลับบ้านไง หวังว่าแกจะกลับลำปางจริงๆ ฉันจะได้ไม่ต้องเห็นหน้าแกอีก
ไป
นี่เสร็จแล้วใช่ไหมไปเลย เก็บให้หมดนะ คุณหนูขาจะทิ้งให้มันหมดนี่เลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ ทิ้งให้หมด อิงฟ้าไม่อยากมีความทรงจำเกี่ยวกับเรื่องเก่าๆอีก
แต่ว่า
อิงฟ้าไม่อยากเห็นของพวกนี้อีกนะคะป้านวล ช่วยทำตามที่อิงฟ้าบอกด้วย
ค่ะ
อุ้ยป้า มีแต่ของสวยๆงามๆทั้งนั้นเลยอ่ะ ขอฉันกันแล้วกันนะ
อุ้ยเนี่ยคนนี้นี่เดี๋ยวเกิดคุณหนูกับคุณชายเห็นเข้าก็จะเดือดร้อนหรอก
โอ้ย
ไปไปไปเก็บไป
นี่ดูสิป้า
เดี๋ยวนางแจ่มอะไรอะเดี๋ยว ไปเลยปะ
แล้วอะไรอะป้า
ทำไม
อ้าวกระทิบป้าเม้มของคุณหนูไว้อะที่ฉันน่ะไม่ได้หรอ
นี่ของคุณหญิงเคียงเดือนเขาอุ๊ย ไปเลยไปฉันบอกให้เก็บก็ไปเลย
ป้า
อุ้ยเรื่องมากจริง
ที่ฉันน่ะไม่ได้นะ
แล้วเราขับรถมาที่นี่ทำไมอีกเนี่ย
เป็นไงบ้างอะ ตายปะเนี่ย
รีบไปส่งโรงพยาบาลเถอะค่ะ ช่วยกันอุ้มขึ้นรถหน่อยได้ไหมคะ ได้ค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ตายหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย
นั่นน่ะสิดีนะที่ชนแล้วไม่หนีอ่ะ
พี่คะ มีอะไรเหรอคะ
รถชนคนตาบอดนะคะ
ผาหลวง
เข้าไม่ได้นะคะคุณเชิญค่ะ ญาติชะลอด้านนอกนะคะ
เทพช่วยอะไรฉันหน่อยสิ